ยายปอบได้ปลาแล้วทุกคน เมื่อกี้เนี่ยตัวใหญ่อยู่นะ เดี๋ยวผมรีบไปหาเขาดีกว่านะ ตื่นเต้น สวัสดีครับ สวัสดีคนดูทุกคนเลยนะครับ คลิปนี้เนี่ยก็อยู่กับผมอีกแล้วครับ น้องทีขอทีเดียว <coughs> คลิปนี้เนี่ยผมจะมาทำสองอย่างครับ คืออย่างแรกก็คือจะพาทุกคนไปหาดูหน่อไม้นะครับ ที่เรียกว่าหน่อไม้ไฟนะครับ จะเป็นหน่ออ่อนๆเล็กๆนะครับผม แต่ว่าผมไม่รับปากนะว่าจะเจอหรือเปล่านะ ก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ ที่ผมจะทำก็คือจะมาดูยายปอบตกปลาด้วยนะครับผม เพราะว่าผมขึ้นไปเนี่ย ถ้าสมมติไม่เจอหน่อไม้ไฟให้ผมเก็บเนี่ย ผมก็จะมาดูยายปอบตกปลานะครับผม โอเค เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปนะ ตอนนี้เนี่ยก็บ่าย 3 แล้วนะ ก็ขอกำลังใจจากคนดูทุกคนด้วยนะครับ ปากเป็นแผลนะทุกคน เรียบร้อยเลย ไม่รู้ว่าไปโดนอะไรมานะผม เรียบร้อยเลยครับ แต่มันน่าเกลียดอย่างนี้นะ โอเคครับทุกคน ก็ก่อนที่จะเข้าไปดูคลิปนะครับผม ขอกำลังใจหน่อยนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อนะทุกคน ตอนนี้เนี่ยยายปอบอยู่ตรงนู้นแล้วนะ ด้านที่มีมอเตอร์ไซค์อยู่ตรงนู้นเลยนะครับทุกคน ก็บอกทุกคนไว้นะครับผม เพราะว่าผมเข้าไปในป่าไผ่เนี่ยไม่รู้ว่าจะได้หน่อไม้ขนาดไหนนะ เพราะว่าเป็นอาทิตย์แล้วนะที่ฝนมันไม่ตก แล้วก็ไม่มีความชุ่มชื้นให้หน่อไม้มันแทงหน่อใหม่ออกมานะ ผมก็ไม่กล้ารับปากว่าจะเจอหน่อไม้ไหม เพราะว่า <coughs> ถ้าจะได้จริงๆ มันต้องเดินไปไกลมากๆนะ แถมผมมาคนเดียวด้วยนะ ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวลองหาแถวๆบ้านนะ บ้านผมเนี่ยภูเขาเนี่ยไอ้พวกเนี้ยสามารถไปถึงได้หมดเลยนะทุกคนนะ ที่เห็นเนี่ย ก็จะส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นป่าไผ่ครับ ไผ่รวกก็ไผ่หนามนะครับ ส่วนใหญ่เลยนะ ส่วนใหญ่ๆเลย โอเค เราไปกันต่อนะทุกคน ก็บอกกับคนดูหน่อยไว้ก็ดีนะครับตรงที่ผมอยู่ณตอนนี้นะ จุดเนี้ยก็คือเป็นอ่างเก็บน้ำห้วยคอกหมูนะครับผม ที่มีชื่อเสียงนะครับ อ่างเก็บน้ำใหญ่พอสมควรนะ ที่เรียกว่าเขื่อนห้วยคอกหมูนะครับ หรือไม่ก็อ่างเก็บน้ำห้วยคอกหมูนะครับ ก็ไม่ไกลจากบ้านผมมากนะ ผมเดินมาเส้นทางนี้เพื่อจะขึ้นเขาลูกนี้นะทุกคนนะ ขึ้นเขาป่าไผ่ลูกนี้นะ ก็ที่บอกไว้เนี่ยเผื่อคนดูเนี่ยไม่ว่าคนไหนนะครับ ถ้าเจอคลิปนี้เนี่ยผมก็แนะนำนะ ถ้าคนชอบเป็นคนชอบตกปลานะ ก็มาได้เลยนะ แนะนำนะครับผม ก็มากางเต็นท์เนี่ยเจอลานกว้างแบบนี้ไหมช่วงปีใหม่เนี่ยก็จะมีชาวบ้านหรือไม่ก็วัยรุ่น ก็รุ่นราวคราวเดียวกับผมนี่แหละเขาจะมากางเต็นท์เขาดาวกันตรงนี้ก็มีนะ แต่ขอบอกไว้ก่อนนะอ่างเก็บน้ำนี้ก็มีคนเสียชีวิตจริงๆนะผมอันนี้ผมไม่ได้แต่งเรื่องขึ้นมา เสียชีวิตมีเด็กแล้วก็คนแก่ แล้วก็วัยกลางคน เด็กนี่ก็รุ่นเดียวกับเจ้าน้ำขิงน้ำเหนือนะครับ ที่เสียไป แล้วก็คนแก่นี่ก็รุ่นประมาณรุ่นป้าแก่กว่าแม่ผมนะ ก็บอกไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวหาว่าผมไม่เตือนนะ แต่ว่ามาได้นะครับผมบรรยากาศดีมากๆนะครับแถมวันนี้เนี่ยยิ่งไม่มีแดดเนี่ยก็ยิ่งดีนะครับ ทุกคนไปผมพูดมากพอแล้วนะเดี๋ยวผมจะรีบเดินขึ้นไปบนเขาลูกนี้เลยดีกว่านะ อยากรู้เหมือนกันว่ามันขึ้นหรือยังถ้ามันขึ้นเนี่ย ผมก็จะได้หารายได้หน่อยนะ แต่ว่ากว่าจะเปิดหารายได้ได้จริง ๆ เนี่ยก็นานนะ เพราะว่าหน่อไม้ตอนนี้เนี่ยเราก็แอบหานะทุกคน <laughs> เอากลับไปกินนะครับ ไม่ได้เอาไปขายนะทุกคนที่ผมพูดว่าจะขายเนี่ยก็คือช่วงหน้าหน่อไม้จริง ๆ นะครับผมที่เขาเปิดอนุญาตให้หานะทุกคนนี่เดินมาก็เจอมะกอกป่าทุกคนต้นเนี่ยโอเคทุกคนเดี๋ยวผมเดินทางกันต่อดีกว่านะเขาชันด้วยนะ ทุกคนครับ <coughs> ตอนนี้เนี่ยผมเดินมาได้ไกลพอประมาณนะ ไม่เจอหน่อไม้อ่อนๆ สักยอดเลยนะทุกคน แถมยุงเยอะอีกต่างหากนะ ก็ตรงที่ผมอยู่นะตอนนี้เนี่ยมันจะมีต้นมะกอกป่าอยู่นะ ข้างหลังผมนี่เลยนะ ลูกมันหล่นเต็มแล้วนะทุกคน เห็นไหม ไอ้ลูกดำๆ พวกเนี้ยนะคือลูกมะกอกป่านะ โอ้ย ตอนนี้เนี่ย <coughs> ถ้าผมเข้าป่าไปเนี่ยผมน่าจะเสียเที่ยวนะ ไม่น่าจะได้อะไร ตอนแรกเนี่ยคิดว่าจะหาหน่อไม้เอากลับไปกินสักหน่อยนะ โอ้ มาเจอกับเห็ด เขาเรียกว่าเห็ดจมูกหมูใช่ไหม โอ้ย ยุง ถ้าทางบ้านทุกคนเรียกอะ เขาเรียกว่าเห็ดจมูกหมูใช่ไหม แต่ที่บ้านผมเรียกว่าเห็ดเท้าช้างครับผม นี่ นี่นะ เห็ดเท้าช้างนะทุกคน ถ้าไอ้ตรงเนี้ยเรียกว่าจมูกใช่ไหม ส่วนถ้าดูอย่างเงี้ยมันจะเหมือนเท้าช้างนะทุกคน นี่นะ ก็มีอยู่นะ สองสามชิ้นเนี่ยนะ นี่นะ ตรงนี้นะทุกคน ตรงนี้ชื้นดีนะครับทุกคน ผมว่าผมก็จะเดินทางไปดูอีกสักนิดหนึ่งนะ เผื่อจะได้เจอหน่อไม้หน่อยนะ ทุกคนครับ ตอนนี้เนี่ย คือผมเดินหาแล้วนะ แต่ว่าไม่มีวี่แววว่าจะขึ้นเลยนะ อันนี้ <laughs> เอามากินตอนหิวนะทุกคนนะ อยู่คนเดียวแล้วปากมันว่างก็หาอะไรขยับปากสักหน่อยนะทุกคน น่าจะเสียเที่ยวนะทุกคน ผมเดินหาอยู่พักใหญ่ๆ นะ ไม่มีวี่แววว่าจะเจอหน่อไม้แตกอ่อนนะ โอเค เดี๋ยวผมก็จะเดินหาไปต่ออีกสักหน่อยนะ นี่มันคือรอยอะไรกันแน่นะ ตุ่นเหรอ ใช่ตุ่นไหมทุกคนนะ นี่ก็ใช่นะ ขุดเป็นนู่นเป็นนู่น ตรงนู้นแล้วก็ตรงนี้นะทุกคน นะ ก็ป่าตรงนี้นะมันมีสัตว์ป่าอยู่แล้วนะทุกคน อยู่ที่ว่าเราจะมีโอกาสเจอหรือเปล่าแค่นั้นแหละ แถมแถวนี้ไก่ป่าก็เยอะเหมือนกันนะ นี่ก็คือร่องรอยไก่ป่านะทุกคน นี่ ดีมันมีรอยคุ้ยเขี่ยอยู่นะทุกคน เออ ไม่รอยใหม่ๆอะนะ ก่อนหน้าผมที่จะมาถึงนะ ดูหน่อไม้แตกอ่อนดิ น้อยหนึ่ง ตัวอะไรวะ หน่อไม้ออกได้น่ารักมากๆเลยนะ สงสัยคงต้องรอถึงหน้าเก็บเกี่ยวนะ <laughs> โอเค สงสัยคงจะต้องไปดูยายปอบตกปลานะฮะ เพราะว่าผมเข้าไปลึกแล้วนะ แต่ว่ายังไม่เจอสักยอดเลย แถมโดนยุงกัดอีกต่างหากนะ ได้ยินเสียงไหมนะ ถ้าเป็นกลางคืนเนี่ยผมหลอนนะ แต่กลางวันเนี่ยน่าจะคนตกปลาแหละ เดี๋ยวเราไปดูยายปอบตกปลากันดีกว่าทุกคนนะ หาหน่อไม้ไม่ได้นะทุกคน ตอนนี้เนี่ยเดินออกมาจากป่าไผ่แล้วนะ เรียบร้อย โดนยุงหอบออกมานะครับผม ไม่มีไม้ ไม่มีหน่อไม้นะทุกคน แต่ไม้ไผ่อะมี แต่ไม่มีหน่อไม้ พยายามหาดูนะ แต่ว่ามันไม่ออกนะ โอเค ตอนนี้เนี่ยออกมาอยู่ตรงอ่างเก็บน้ำเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน ผมเดินขึ้นไปจนสุดลูกภูเขาลูกนี้เนี่ย เดี๋ยวหลงทางนะ นี่ร่องรอยการหาหน่อไม้เนี่ย ทุกคนเห็นไหม ก็ไม่นานเท่าไหร่นะ ผีเสื้อเยอะมากอะทุกคน ดู ผีเสื้อเยอะมาก โอเค ผมจะไปดูนู่นนู่นนู่น ยายปอบอยู่ตรงนู้นนะ เห็นไหม นู่นน่ะ ตรงนั้นเลย เดี๋ยวก็จะคงต้องอ้อมนะ คงไม่ว่ายน้ำไปนะครับทุกคน นะ อ่างเก็บน้ำนี้ใหญ่อยู่นะทุกคน ยายปอบได้ปลาแล้วทุกคน เมื่อกี้เนี่ยตัวใหญ่อยู่นะ เดี๋ยวผมรีบไปหาก่อนดีกว่านะ ตื่นเต้นเลยนะ ได้ปลาแบบนี้ เป็นเบ็ดคันไม้ไผ่ ไม้ไผ่นะทุกคน นะ แบบนี้เลยนะ เป็นเอ็นแบบนี้นะทุกคน นี่ เห็นไหม เป็นไม้ไผ่แบบนี้นะทุกคน แล้วก็มีก้อนโฟมอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวผมไปดูยายปอบหน่อยนะทุกคน ครับผมทุกคน ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้เดินอ้อมมายังฝั่งที่ยายปอบอยู่ตรงนี้นะ ยายปอบกำลังตกปลานะ เมื่อกี้เนี่ยผมเจอยายปอบตกปลาได้ตัวเบ้อเร่อนะ แต่ดูจากระยะไกลมันตัวใหญ่นะ แต่ไม่รู้ว่าพอไปดูจริงๆแล้วมันจะใหญ่จริงไหม ไปดูหน่อยว่า โอ้ย ปลาผุด ปลาผุดเต็มเลย นี่ทุกคน เป็นยังไงบ้าง บรรยากาศที่เขื่อนเป็นยังไงบ้างทุกคน นี่ ตอนเด็กๆเนี่ยผมมาหากินจับปลาที่นี่บ่อยนะทุกคน <coughs> แต่ว่าไม่ค่อยกล้ามาคนเดียวนะ เพราะว่ามันมีคนมาเสียชีวิตนะผม เสียชีวิตแบบจริงๆเลยนะ แต่คันนู้นโดนปลาดึงเปล่าวะ ใช่ไหม คุณแล อโย ยายปอบใช้ให้ผมเอาเบ็ดให้ยายนะ เอาเบ็ดให้เขานะ โอ้ เหยื่อแกเป็นเหยื่อไส้เดือนนะทุกคน โอ้ หอยเยอะนะ โอ้ ผมจะเดินไปทางไหนเนี่ย สงสัยต้องลุยไปอย่างเดียวนะมั้ง จะเป็นอ้อมแล้วทุกคน โอ้ เป็นที่กว้างขวาง ใส่รองเท้ามาไม่เหมาะกับเหยียบขี้โคลนเลยนะทุกคน นะ จริงยอมเลอะก็ได้นะ แต่ว่าต้องใช้งานอีก เดี๋ยวต้องกลับไปซัก มันเปียกก็ไม่มีใส่นะทุกคน โอ้ ทุ่งหญ้าสวยๆ นะ เป็นไงบ้างทุกคน นี่ ตรงนี้เนี่ยสวยนะทุกคน เบ็ดแบบนี้เนี่ยไม่ทราบว่าทุกคนเคยใช้กันหรือเปล่านะ ที่บ้านผมเนี่ยใช้กันแบบนี้นะ หนึ่ง สอง สาม เอาครับยายปอบ เอาเบ็ดมาให้ยายปอบนะ ระวังนะเบ็ดเกี่ยว ยายปอบได้ปลาเยอะไหมครับ ได้อยู่เหรอ โอ้ ตัวใหญ่อยู่นะ นี่ โอ้โห ตัวใหญ่นะทุกคน เนี่ย ยายปอบกำลังเล็งเบ็ดนะผม ปลามาตอดๆ ทำท่าจะกระชากปลานะทุกคนนะ สองคันเลยนะ สุดยอดมาก สอง โอ้ย กินพร้อมกันเลย โอ้ย หลุด เมื่อกี้เนี่ยผมเห็นนะว่ามันดึงพึดแต่หลุด ดึงทีโฟมจมลงไปนะ ตัวใหญ่อยู่นะทุกคน เนี่ย ตอนนี้ยายปอบก็กำลังเกี่ยวเหยื่อนะทุกคน ขว้างเบ็ดอีกแล้ว ได้แล้วทุกคน ให้ผมเก็บไว้ไหนจ๊ะ
เดี๋ยวจะเผย
ผมชิลมากเลยนะ กินขนมดูยายปอบตกปลานะทุกคน ไม่มีอะไรดีไปมากกว่านี้แล้วตอนนี้นะครับผม <laughs> มาดูกันนะครับว่าวันนี้เนี่ยยายปอบจะตกปลาได้กี่ตัว แล้วยายปอบกินแบบไหนนะ กินแบบซาซิมิแบบดิบๆ หรือว่ากินแบบสุกนะครับ ได้อีกแล้ว ตอนนี้รองเท้าเริ่มหนักนะทุกคน ดิ้น ดิ้น เดี๋ยวไปเถอะ เดี๋ยว ยายบอกผมยื่นปลาให้แบบนี้เขาไม่เอานะ <laughs> หากินนะทุกคน ยายยกมานี่ ทุกคน หอยตัวเบ้อเร่อเลย ตัวใหญ่แน่ ดู ใหญ่นะ นะ ตัว 2 นิ้วนะ พอดีไปเลยนะ เนี่ยทุกคน หลังจากที่พวกเราดูยายปอบตกปลาได้สักระยะหนึ่งนะ ยายปอบตกได้สองสามตัวนะ มีตัวเล็กสองแล้วตัวใหญ่หนึ่งนะ ผมยังพอมีเหลือขนมอยู่บ้างนะ เดี๋ยวจะให้ยายปอบกินนะผม นกเป็ดน้ำอะ นะ สักดึงกลับมาแล้วเกี่ยวหัวผมพอดีนะ จุดพอดีเป๊ะๆ
น้องแล้วบ่
ที่อ่างเก็บน้ำห้วยข้องหมูเนี่ย วิวดีมากๆ เลยนะ นี่ผมมานั่งแบบชิวๆ นะ ตอนแรกเนี่ยก็จะไปหาหน่อไม้กินจริงๆ นั่นแหละ มันไม่มี ยี่ลียูโว้ยอ่ะ โอ้ย
โอ้ บริท้องทาน
อ๋อ บริท้องพาใหญ่นะ ลีเบอร์ไหนมา กาผูมาคุ
น้อยอ่ะ
ผมบอกกับยายปอบว่ามาหาหน่อไม้ แต่เดินไปแล้วแต่หาไม่เจอ ยายปอบบอกว่าต้องไปนู่นนะ ไปไกลหน่อย ผมก็เลยบอกว่า อ๋อ ไปไม่ถูกนะ กลัวหลงทางนะ ยายปอบก็ตกใจนิดหนึ่งนะ แบบบ้าจี้นะ น้อยยาว <laughs> ก็ข้างหลังผมเนี่ยก็น่าจะตกปลาได้เยอะเหมือนกันนะ ก็ตอนนี้เนี่ยดูยายปอบตกปลานะทุกคน ไม่รู้ว่าเราจะได้กินปลาย่างกับยายปอบ หรือว่ายายปอบจะกินแบบซาซิมิก็ไม่รู้นะ โอ้ หลุดเลย โอ้ ลงไปน้ำตัวเบ้อเร่อเลย วิวดีมากๆ อะทุกคน แต่ตอนนี้เนี่ยดูยายปอบไปก่อนนะทุกคนนะ ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรนะทุกคนนะ ยายปอบเคี้ยวขมุบขมิบนะ เมื่อกี้กินขนมไป คาดว่าน่าจะหิวนะ ทุกคนครับ ตอนนี้เนี่ยก็พระอาทิตย์เริ่มตกดินแล้วนะครับผม ก็ใกล้จะมืดนะ แต่ยังไม่มืดนะ ก็เริ่มตกดินเฉยๆนะทุกคน ใจยายปอบกินน้ำที่ผมให้ แล้วก็ขนมที่ผมให้นะ ก็ดีใจครับผม ตอนแรกก็เหนือความคาดหมายผมนะที่จะต้องมาหายายปอบนะ ทีแรกก็จะตั้งใจจะไปหาหน่อไม้จริงๆนะ ผมเตรียมย่ามเตรียมอะไรมาอย่างพร้อมนะ แม้กระทั่งอาหารเก็บไว้กินเล่นนะ แบบว่าตอนระหว่างเดินทาง แต่ตอนนี้ก็นั่งดูยายปอบไปมาก็กินหมดไปแล้วนะ ก็พอดีเลย ก็กลับถึงบ้านก็มืดพอดีนะทุกคน ก็คลิปนี้เนี่ยไม่มีอะไรมากนะทุกคน ก็ขอแบบชิวๆสักคลิปหนึ่งนะทุกคนนะ ให้ได้ดูบรรยากาศแถวบ้านผมสักหน่อยนะ เผื่อมีคนดูท่านไหนเนี่ย อยากจะมาชมวิวทิวทัศน์เหมือนผมเนี่ย อยากเจออะไรที่มันคล้ายๆผมเนี่ยก็มาได้นะครับผม ก็คลิปนี้เนี่ยผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ยายปอบก็ตกปลาได้หลายตัวนะครับผมนะ ตั้งใจตกปลาน่าดูเลย โอเคครับผม เดี๋ยวน้องทีขอตัวลาไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวมันจะมืดนะกว่าจะถึงบ้านอีก ก็จะรอดูยายปอบอีกสักประเดี๋ยวนะครับผม แต่เห็นตกปลาสนุกผมก็ดูเพลินมากๆอะนะ จนพระอาทิตย์ตกดินนะครับผม ดูยายปอบตกปลาเพลินมากๆ โอเคครับผม บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม คลิปหน้าเนี่ยมีอะไรตื่นเต้นแน่นอนนะครับผม แต่คลิปนี้เนี่ยเหนือความคาดหมายของผมนะทุกคน ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย
ออกก็ผมบ่สิก็ชก
ไหนล่ะเว้ย
เอาคนแล้วกูได้
ไม่ใช่ละ
เออ
โอเค
อ่ะ เขากดก่อนเนี่ย
ท้องฟ้าสวยมากทุกคน ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย